สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูของแปลก พี่เห็นของแปลกยัง ฮะ โรบอคอปไหม เห็นยังของแปลกรุ่นของเราเลย ฮะ เครื่องมันเป็นเครื่องร้อยเก้าห้านี่แหละของแปลก ของแท้เลย ฮะ ติดจองแล้วใช่ไหมอู้เสียดายหรอวะ มันสตาร์ทได้ไหมนี่เสี่ยจิ๊บ สตาร์ทได้ไหมนี่ โอ้โหโรบอคอปร้อยเก้าห้าครับ ดู นี่แหละก็คันนี้แหละที่ผมมารีวิววันนั้นน่ะที่มันเป็นหัวสีขาวอ่ะ นี่ครับ มันจะมีคันหนึ่งที่ขายออกไปก่อนหน้านี้ก็คือโรบอคอปสีเขียว ทุกคนก็คงจะเคยผ่านดูเลื่อนดูในคลิปได้นะ โรบอคอปคันนั้นน่ะจะเป็นตอนเดียว เครื่องนี้โผล่มาครึ่งต่อครึ่งเลย เครื่องนี้โผล่เอ่อโผล่มาอย่างนี้เลย ไอ้ฐานหัวนี่อยู่ตรงเนี้ยโอ้โหอย่างเท่กันนั่นน่ะ
เดี๋ยว รบกวนไปรีวิวเลย
ตัวไหนยางเก้าเหรอ
ตรงหลังบ้านเจมส์ไอ้ฮีโน่ตอนเดียวกับไอ้โลเขาสองร้อยสิบ
ใช่ไหม
แต่ถ้าไอ้ไอ้อันนั้นมันห้าสูบไอ้เมกาห้าสูบตอนเดียว
อืมไอ
ไปรีวิวนะ
ไอ เจ โอ เจ็ด ซี เจ็ดซี
ไอ้เจซี นี่เพิ่งจะติดจองไปกี่วัน
เนี่ยนะ
สิบวันสิบคันแล้วพอดี
เดี๋ยว อย่างนี้ต้องขับเอาเสียกิ๊บเปียวหัวลงเดี๋ยวผมจะขับลองดู เดี๋ยวดูเครื่องฝั่งนั้นก่อนสตาร์ทให้ฟังเสียงก่อน สตาร์ทก่อนดิเดี๋ยวดูเครื่องก่อน ดูเครื่องก่อนครับ เดี๋ยวฟังเสียงก่อนโอ้โห หก เอช อี หนึ่งขีดหนึ่งครับ ฟังเสียงครับ
ลองลองเกียร์
อ่าลองเกียร์กัน เฮ้ยตัวนี้มันปั๊มลมใหญ่นี่ ปั๊มลมมันใหญ่ เนี่ย มันเป็นตัวปั๊มลมใหญ่นะเนี่ย คล้ายๆกับเครื่องสองร้อยห้าสิบคันเบนเดนอยู่บ้านเลย เต็มเร็วปั๊มลมใหญ่
สวยเครื่องเนี่ยสวย
โอ้โห เอาหัวลง จะลองดู ผมจะลองดูว่าโรโบคอปเนี่ยมายกหัวร้อยเก้าห้ามันจะวิ่งดีไหมอันนี้คือมันวิ่งทางไกลได้แล้วใช่ไหม
ได้อะ
สวัสดีครับ ครับผมครับ อันเสียจู เสียจูเพิ่นอยุหันว่าเสียจู อันขอบอกขอว่าว่าเสียจูอันผู้เป็นลูกเขยเพิ่นแม่ขอบอกน้ำเพิ่นนะ เสียจูอยู่ไส อันบอกบอกยังไปบอกเพิ่นเจ้าบาทนะให้คุยกับผมเจ้าบาทนะ แม่นเพิ่นเอาไปชาร์จไปเสาใดบุตะเกาเพิ่นเอาโทรศัพท์ชาร์จไปทั่วทีมละ เด้ คุยกับตาเพิ่นก็ได้กัน ฮัลโหลครับตา อันอันมื้อนั้นอันเพิ่นเพิ่นบอกไว้แล้วว่าแม่นติอันเมกาเมกาไอ้เจ็ดแสนแล้วก็อันฮิโนนายะเครื่องแคปเจ็ดแสนว่าแม่นติมื้อนั้น อ๋อ เอาเพิ่นมาเอาเครื่อง เจ็ด อี บ่แม่นติ อ่าเมกาตัวเมกา เจ็ด อี บัดนี้อัน เจ โอ J บัด เจ็ด อี โอ้นายยักษ์เพิ่นเดียว เจ โอ แปด ซี ใส่โหมันก็บ่ได้แล้วเนาะ มันบ่ได้ มื้อนั้นเพิ่นโทรบอกผมมาจังซี่เพิ่นว่าเอาหน้ายักษ์หัวแคมน่ะแต่ว่าใส่เครื่อง เจ โอ เจ็ด อี ได้อยู่ เจ็ดแสน เพิ่นว่าจังซี่แหม เพิ่น เพิ่น โอ้ยครับเพิ่นเปลี่ยนบัดนี้มันสิตกเป็นจักบาทตามันสิตกเป็นจักบาทครับ เจ็ดสิบเจ็ดบัดนี้เพิ่นต่อจักบาท โอ้ยมันเจ็ดสิบบ่ได้เอาเครื่องใหญ่ปานนั้น เนาะรถนั่น ต้นทุนต้นทุนมัน ครับ แม่นอยู่ต้นทุนมันสูงโพดเอาเครื่องแปด ตั้งแต่เอาเครื่องมันก็แพงไม่แพงละแปดซี่ ครับผมโอ้ยแบบนี้คุยยากตาเดี๋ยวตาเบิ่งรถเด้อขันจังสันผมก็บ่การันตีผมนึกว่าเป็นตารับปากแล้วเราไปเปลี่ยนคำเพิ่นนะผมก็เลยอยากคุยเบิ่งซื่อ ครับครับครับแสดงว่าเพิ่นเปลี่ยนคำเว้าเพิ่นเองบ่เป็นหยังดอก ครับครับครับเว้าเอาตาเว้าเอาครับครับครับ ลูกค้าไปดูรถเสี่ยจู วันนั้นน่ะคุยกันไว้ว่า อ่าเมกา เจ โอ เจ็ด อี เพิ่นจะเอาสองคันเนาะก็ให้คันละเจ็ดแสน นะครับแล้วก็ หน้ายักษ์ หัวแคบ นะครับฮีโน่หน้ายักษ์หัวแคบจะเอาเครื่อง เจ โอ เจ็ด อี เหมือนกันก็ให้คันละเจ็ดแสนคู่กัน เพราะว่า เราจะเฉลี่ยใหม่กับเก่าให้มันเท่าๆกันแล้วทีนี้พอมาถึงวันจริงๆจะมารับรถจะมาอ่ามัดจำ กลับมาบอกว่าเครื่องเอาเอา เจ โอ แปด ซี โอ้โหลูกพี่ เครื่อง เจ โอ แปด ซี กับ เจ็ด อี มันต่างกันเป็นแสนนะ มันต่างกันนะเกือบแสนนะ นะครับอ่าเดี๋ยวผมลองรับโทรศัพท์ดู ฮัลโหลครับ
ว่าได้นะครับ
เพิ่นเพิ่นมาเมื่อนั้นเขามาเขาบอกว่า
บอกผมก็ว่าเกียร์สองร้อยสิบนะ
สองบอเสียงสองร้อยสิบมันมีสองอย่าง เจ โอ เจ็ด อี มันกับเครื่องสองร้อยสิบด้วยกันนี่ คันคันเครื่อง เจ โอ แปด ซี เนี่ยกับเครื่อง เจ โอ เจ็ด อี มันต่างกันเจ็ดแปดหมื่นผลนี่ครับราคาเครื่อง ผมก็เลยว่าคันว่า เจ โอ แปด ซี มันมันคือคันละเจ็ดแสนเนี่ยหัวแคปมันคือสิยากอยู่ดอก คันจักเจ็ดสิบห้านี่ตู้ใส่กันบ่ได้ติ คัน
ผมไปคุยกับตาเบิ่ง
เออคันเล่าให้คัน
บ่นั่นจักหน่อยบ่ได้
ยังว่าคันเล่าให้จะเจ็ดสิบห้าต่อใส่เจ็ดสิบสี่ยังที่คืออยู่เด้เนาะ เนาะลองไหลเบิ่งผมสิผมสิขอซอยได้อยู่แต่คันว่าเจ็ดสิบส่วนเลยนี่ไหลบ่ได้ดอกเพราะว่าทุนทุนบ่ได้เลยมันหัวแคบเด้ ครับครับเดี๋ยวผมจะคุยกับเสียเสี่ยจูซอยอีกแรงเด้อ
ครับครับครับ
ครับครับครับเบิ้งรถให้งามๆแล้วก็เดี๋ยวจะคุยซอยครับผมครับครับ โอเคครับ ก็ ผมก็จักสิว่าจังไดเนาะ คนว่าเครื่องสองร้อยสิบแรง เจ โอ แปด ซี มันก็สองร้อยสิบ แล้วก็ เจ โอ เจ็ด อี มันก็สองร้อยสิบ <laughs> โอ้ปวดหัว นะเอาเรามาดูของเรา นะ เป็นไงพี่ ไปไปลอง ไปลองดูซิเครื่องร้อยเก้าห้ามันเป็นจังไหน นี่ครับ โรบอคอปร้อยเก้าห้าครับผม นี่ นู่นเลยออกไปข้างนอก
ไปทางไหนแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยว
อ่าเลี้ยวเนี่ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก่อนก็ได้ อยากไปดูว่าเขาวิ่งดินตรงไหนเลี้ยวขวาไปนี่พี่ ได้ยินเสียงก็ปืดปืดปาดปาดอยู่แถวๆนี้แหละ นี่ครับ ขับดีไหม
ก็ดี
รถเราภายในสวยกว่าคันนี้ดิ
แต่ว่า แต่ว่าคาดมัน
มันสูงป่ะ
ใช่
มันกระโดดป่ะ
ใช่
อืมแรกๆเอาอย่างนี้แหละเราไปขับปุ๊บเดี๋ยวค่อยไปปรับใส่ตีนตัวเองเนาะ
เพราะว่าผมขับรถใหม่ใช่ไหมแล้วคาดมันมันดีไง
อ๋อ
มันก็เลยแบบไม่คุ้น
แต่ส่วนมากรถออกจากร้านน่ะส่วนมากเขาจะให้เป็นคลัตช์สูงไว้ก่อน เพราะว่าลูกค้าบางคนขับต่ำแล้วออกดับออกดับไงไฟแดง นี่ครับบ่อลูกรังของอ่าสงวนศักดิ์ของเสี่ยจิ๊บเสี่ยเจมของป๋าหงวนนี่ ทีนี้เขาก็มาซื้อลูกรังนี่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 เห็นแล้วนี่ อยู่ข้างล่างเนี่ยนี่ อ๋อนี่ไง นี่ตักขายกันอยู่ตรงนี้เลย นะครับนี่ เขาปีนบ่อออกฝั่งนู้นไปเลย ดูดูเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนพี่ โอ้ใช้อีอ่าโคบสุ สองร้อย พี ซี สองร้อยครับไม่แน่ใจว่าเจ็ดหรือแปดน่าจะเจ็ดนะ ตัวนี้ อันนี้เขาเรียกบ่อลูกรังนะครับที่ตักอยู่ก็คือลูกรัง ข้าบ้านผมก็เรียกว่าดินดานนั่นแหละดินตับม้านั่นแหละ แต่ทางนี้เขาเรียกว่าลูกรังครับ อืมมันคนละเขตกัน แสดงว่าป๋าหวนเนี่ยแกขายดินหรือเปล่า นะครับดู อีซูล็อกกี้ครับ มีรถตามหลังเรามาป่ะพี่ เป็นเป็น
ไม่มีครับไม่มี
ไม่ไม่ไม่มีใช่ไหม
แต่แต่อยู่ในโบสถ์
นี่ครับ อ่าทีนี้มาดูว่ารถพ่วงจะซื้อยังไงเนี่ย จะกลับลำยังไงเอามาดูกัน มาดูว่ารถพ่วงจะกลับลำยังไงเนี่ยตักตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเขาก็จะขึ้นไปเอาข้างบนนู่น นะครับ โอ้โหเป็ดแป้นนี่อยู่นู่น ล็อกกี้ อ๋อปีนไปอย่างนั้นเลยรถพ่วงโอ้โหงัดหรือเปล่าพี่
สุดตัวเลย
เอองัดหรือเปล่า
ต้องดันให้มันขึ้นขึ้นขึ้นลูกมัน
โอ้
ไม่ขึ้นเลย ตัดลำโพงเลย
ดันปากลำโพงเลยเนาะเมื่อกี้เนาะ
จะเป็นรถหนัก
ลำโพงฉีกใช่ไหม ไม่ฉีกก็หักแหละสลักอะ แต่สลักจะหักยากหน่อย มาดูครับว่าเขาจะเข้าท่าไหนครับ อ๋อซ้ออย่างนี้เลยครับนี่ พังลงมา เอาดินมันก็ไม่แข็งนี่ ดูดินก็ไม่แข็งนะ ง่ายๆเลยดูดิ เออ น่าจะเป็นโคบาสุรุ่นเจ็ดเนาะ ผมไม่ไม่ใช่เซียนโคบาสุครับ ไม่ใช่เซียนอะไรสักอย่างครับรถแมคโคร แต่ใช้ฮิตาชิครับกับแคท นี่ ติดสายไฟ อ๋อนี่ตักใส่ลูกก่อน เออแม่ก่อน แม่ก่อน นี่นี่ดันรุ่นดันลูกลงน้ำหรือเปล่า เอาอีกพี่เอาอีกถอยอีกดันลงน้ำไปเลยลูกเจ้าน่ะ <laughs> นี่ครับ เขาออกฝั่งไหนเนาะวะไปเราวนไปดูฝั่งนู้นไป ลองวนไปดูที่ว่าเขาออกมาจากฝั่งไหน นะครับ เราก็เอารถใหม่ไปใส่ดินกับเขาสักเที่ยวไหม เจ้าของเขามาเจอคลิปทีนี้ <laughs> สวยงาม <laughs> เจ้าของรถเขามาเจอคลิปนี้เออมึงเอารถกูไปใส่ดินนี่หว่า <laughs> อันนี้ถือว่าผมมาทดลองรถให้นะครับ แต่เสียงเครื่องก็เสียงดีเนาะขนาดว่าเป็นเครื่องร้อยเก้าห้าหก เอช อี เนาะ อืมนะ เราหาที่กลับรถก่อนครับ ไปเรื่อยๆกันพี่ ที่กลับตรงไหนก็ไปที่นั่นแหละ ตัวนี้จะเป็นอ่าอีซูซุ หก เอช อี หนึ่งขีดหนึ่งครับแต่หัวโรโบคอปครับ ทำออกมาก็สวยนะครับภายใน อ่าหลังคงหลังคาเอาง่ายๆก็คือใครที่ไม่อยากจะซ่อมจุกจิกเรื่องระบบไฟฟงไฟฟ้าหัวจงหัวฉีด นะอาจจะเป็นคนที่แบบว่าอยู่ไกลสักหน่อย อยู่จังหวัดที่อยู่ห่างไกลแบบช่างอ่ะ ช่างส่วนมากจะอยู่แถวโคราชบ้างภาคกลางบ้างอยู่แถวอำเภอชุมพลบ้างแต่ไปทางอ่า หนองคายบึงกาฬขึ้นไปนู่นอ่ะ ช่างก็ไปยากหน่อย ไปนู่นเลยพี่ อ่ะมีลานกลับอยู่ นะครับก็อยากจะได้ไอ้ตัวนี้เครื่องร้อยเก้าสิบห้าแรงม้า นะครับ ก็ดีได้เหมือนกันนี่เราก็สามารถเซตให้ได้เหมือนกัน
กลับตรงนี้นะครับ
นี่แหละตรงนั้นที่กลับตรงนั้นเลย
ตรงนี้
นะครับ มันก็จะเข้ามาบ้านเขาแล้วล่ะนี่ ไม่รู้ว่าหลังคาเราพ้นหรือเปล่านะพ้นนะ อ้อมเลยแล้วพี่อ้อมได้ไหม พ้นพ้นอยู่นะ
เพื่อความชัวร์
เออพ้นอยู่พ้นอยู่พ้นอยู่ พ้นเยอะเลยแหละ ศอกหนึ่ง เดินหน้าเข้าไปตรงนี้แล้วก็ถอยหลังไปตรงนู้น มันเป็นทางที่เขา
สายไฟตัวนี้
ไหน
นี่
เอ้า
สายไฟตัวตรงเอเนี่ย
เราถอยเข้านี่ไหมนะ
ได้
โอ้โหสายไฟตรงแอร์เขาเพิ่งจัดงานไปนั้นน่ะ ที่จอดรถด้านชิดซ้ายครับผม แสดงว่าพี่ไม่ไม่ถนัดคลัตช์จริงๆด้วย
ใช่ คือว่าขับรถใหม่ๆคลาสดีๆแล้วมาเจออย่างนี้มัน
อ๋อจะถอยขึ้นข้างบนก็ปกติธรรมดา วันนั้นผมไปขับลองรถอยู่อู่แสนสุขเกือบไปชนหัว อีเก๋งอีกคันหนึ่งที่ตั้งเขารอตั้งเอาไว้อยู่อ่ะ อ่ะหมดลาย ห่างห่างห่างลูกพี่ห่างห่าง กาบเลย
ไม่อยากรถให้รถเขาโดนกิ่งไม้มา
ได้แล้วมั้งปัดหัวไปเลย คันนี้ก็ยังรอเก็บนะครับรอเก็บให้มันสมบูรณ์ยังไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เหลือรอเก็บพวกอุปกรณ์ภายในนี่แหละ แต่ดูจากการเหยียบคลัตช์แล้วเนี่ยน่าจะคลัตช์สูงมาสมควร น่าจะไม่ค่อยถนัดเลยแหละ เฮ้ยเสียงอะไรพี่
อะไร
เธอเหยียบอะไรอ่ะ
ก็ไม่ดี
ขับไปขับไปด้วยพี่